วิธีการแอดนะครับก็มือถือของเราก็ไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก่อนนะครับก็ตรวจสอบดูก่อนนะว่ามือถือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ที่บ้านแล้วหรือยังนะครับถ้าเชื่อมต่อแล้วก็เข้าไปที่แอปได้เลยครับผมจากนั้นนะครับกดบวกด้านบนขวามือนะครับแล้วก็เลือก Add device ครับผมหรือว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับ จากนั้นดูที่ด้านซ้ายมือนะครับเลือกเป็นกล้องและล็อกนะครับผมจากนั้นนะครับไปที่หัวข้อกล้อง smart วงเล็บ Wi-Fi นะครับหัวข้อบนเลยนะครับติ๊กด้านล่างครับผมแล้วกดถัดไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อรหัส Wi-Fi ขึ้นมานะครับเราก็ใส่รหัส Wi-Fi บ้านเราให้ถูกต้องนะครับจากนั้นกดถัดไปครับผม ทีนี้จะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาครับผมเราเอา คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับไปจ่อที่หน้ากล้องนะครับ โอเคครับผมถ้าเอาไปจ่อแล้วมีเสียงลักษณะแบบนั้นคือเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการสแกนติดทีนี้ก็กดปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างได้เลยครับผม แล้วรอการเชื่อมต่อนะครับ เพียงเท่านี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นในวิธีการแอดกล้องเรียบร้อยแล้วครับผมจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นได้เลยครับผมเราก็สามารถดูภาพกล้องได้เลยนะครับ